ที่นี่ครับน้ำพุร้อนธรรมชาติเวียงป่าเป้า น้ำพุแรงมากเลยครับ ผุดขึ้นมาจาก พื้นแผ่นพัดสุธาแรงมากเลยครับน้ำพุเวียงป่าเป้า สูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พามาเที่ยวน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้า น้ำแรงมากเลยครับดูเลยครับ น้ำพุร้อนเวียงป่าเป้านะครับ น้ำพุร้อนเวียงป่าเป้าครับ จากแม่สลวยจะขึ้นเชียงใหม่ก่อนขึ้นดอยสะเก็ดครับเราก็จะมาเจอน้ำพุ ร้อน เวียงป่าเป้า น้ำพุพุ่งแรงมากเลยครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวนะครับ วันนี้พามาดูน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้า ตอนเช้าเลยฮะตอนนี้เวลา แปดโมงกว่าๆน้ำพุร้อน ติดตามครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวกันนะครับน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้า น้ำพุร้อนธรรมชาติ บริเวณนี้คือทางก่อนขึ้นดอยสะเก็ดครับจะเข้าเชียงใหม่ เราก็จะพบน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้าอยู่ข้างทางริมถนนครับ มีฝั่งนี้แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น อีกฝั่งหนึ่งก็มีครับมีสองฝั่งครับ ชอบฝั่งไหนก็เข้ามาดูได้ฮะ ถ้าไปจากเชียงใหม่จะขึ้นเชียงรายก็ลงจากดอยสะเก็ดมาก็จะเจอน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้าอยู่ฝั่งด้านนู้น ส่วนด้านที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้า ทางที่ขึ้นดอยสะเก็ดไปเชียงใหม่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับติดตามชม สูงวัยต้องไปเที่ยวกัน เที่ยวก่อนตาย ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ